สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกค่ะยังไม่ล้างนะใต้ล้างสิ
ฟังทั้งนี้นี่ เอาแสดงว่าหมอหมอนี่เป็น
ล้างก่อน
แม่เอย่าที่รู้ไหมว่าหม้อนี่เป็นหม้อตัวผู้หรือตัวเมีย
ฮะ
อันนี้เป็นหม้อตัวผู้เด้อหม้อนี่เด้อ
บ่เอาให้ยังยังมามอตะบู
บ่ฟังลูกฟังเมียหูข้างหนึ่งพังไปแล้วนะ
โอ้
เออ
หูขาด
นี่หูมันบ่ขาดแต่ว่ามันพัง
มันพัง
เออเมียบ่ย่ำใดบ่ฟังบ่ฟังเขาบิดหูเอาก็ได้เป็นหมอตัวผู้
โอ้โห หม้อตัวผู้
อ่ะ
งัวเจ้าเด้บ่ยามมันไข่บ่
ฮะ
งัวเจ้าเด้
งัวข่อยก็ฉีดนั่นแล้ว
กินยัง
ฉีดยากันฝนแล้ว
นี่บ่ยากันฝน
มาตรฐาน
ฉีดยา
อะไรนะ
ไปเห็นแต่เสือกันฝนนะบ่มันบ่มี
กันฝนให้เรียบร้อย
บ่
นะยากันฝน
<laughs> ก็ให้แล้ว
มันว่า มันมาอย่าเฝ้ามาเอาเด้อเอาของคอกได้เป็นยังบอกบ่ได้อาบน้ำหลายมือแล้วว่าแต่ละงัวมา
อ่า พอดีอ่าพอดีได้อาบน้ำมื้อนี้
งัว งัวตัวน้อยเป็นไรหูมัน
หูก็ใจดีแล้ว
เมื่อเจ้า
นี่แหละวะ
ใจดีแล้ว
อ่านบอกแล้ว ไม่ต้องอย่างนี้อย่างนี้
ตอนนี้ก็รอ รอน้าตายนะครับรอน้าตายแกงหน่อไม้นะครับ
ดูฮะ
แกงหน่อไม้ฝนตกลิ้น
นานาชาญข้าวเขียวขจี
สู้มือนี่มีสิวได้คอยนะ
งามขนาด
อ้าวเฮ็ดหยัง
เขา
นี่สิวขึ้นนี่เนี่ย
ว่าเขาเลย
อ้าว
สาวแม่ห้างแม่ไม้ทักมาหลายสิวขึ้นเลยคอยนะ
บ่
อ่า
เขาละงาม
อ้าว
ที่แรกๆอะตากแดดตากลมกับบ่มีสิว
เอาท่าน
บ่
หลังๆมา
เอาตาท่านเนี่ย
แล้วผู้ใดยาผู้ใดขนาดทักมาในแชทในไลน์ได้นี่ในเฟซได้นี่
ล้างๆมา บ่ บ่
อ่าขันมาอยู่เถียงนะเบิ่งเอาปะเนี่ย
โอ
เฮ็ดเถีย้งไม่ดีหลายโดดหนีกับท่านเนี่ย
แต่พ่อเถียงเจ้ายังบ่มีฝาเนาะ
เอ้ย ตอนก้อนประแดกนี่พุ่นน่ะ ตัวตุ่มถึงดังทวนไงเงือบ
ปลาแดกนัวเนาะ
เป็นยังมันหอมแล้วมันเหม็น
ฮะ
ผู้ผู้เฮ้ยเฮ้ย
ที่ไงเงอะ
มันตึงมันตึง
อันมีสำลีบ่
เป็นยัง
มันตึงมันตึง
เอาเอาเส้นเลือดให้แน่แต่แน่
โอ้ย
ฮะ
ปลาแดกเป๊ะดัง
ประแดกใจดังวะ
อืม
เสียงคนวางอุ้ยอุ้ย
ปลาแดกเจ๊ดัง
การนึกว่ากองเชียร์มวยสิเราเป็นกองเชียร์หมอลำยังหุยหุยอยู่
อ่าตัวนั้น
คันว่าย่องนี่ตักให้ตักใส่เต็กได้นี่ เออเข้มไปเข้มไปคักแล้ว
เอาละเข้มแล้ว
เอาตอนมันใส่เนี่ยมันยังแสบอยู่
แกงหน่อไม้ใส่ยานั่งสุดยอดครับผม
แกงหน่อไม้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้
ใส่ยะนาง
เป็นตาแสบบ่
อันนี้ทำตามนโยบายของรัฐโดยตรงนะครับผม
พี่น้อง
ว่า
เถียงนาโมเดล
เหรอ
อ่า
อัน
เป็นหยังจังว่าเทียงหน้าโมเดล
เข้าไปใส่บ่ได้เพราะว่ามันฝนตกอยู่นี่กะกักตัวอยู่นี่
โอ้ขอกระย่างไร
กะกักตัวอยู่นี่
กักตัว
เดี๋ยวไปเอาอ่อนฟองขึ้น
เฮ้ยมันนั่นเลย
กักกักตัวอยู่นี่เฮาก็เลยมีหยังก็แล้วก็เฮามักเอ็ดกินเนาะ
รักษาระยะห่างไว้
อ่า
เราต้องอยู่ห่างไกลชุมชนเราต้องออกอยู่ที่เถียงนา
กันว่า กันว่า กันว่ารักษาระยะห่างกันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
คุณ คุณเสียงเสียงยาจำควรหัวอยู่เทิงเถียงคุณ
เอ้า
เออ
เพราะว่า รัฐบาลบอกให้รักษาระยะห่างไว้
ระยะห่าง
อ่า
เฮากับพากันแตกแตนออกมาอยู่ให้อยู่หน้าแล้ว
ไว้
อ่าเถียงหน้าโมเดล
ไว้ เฮาสิไปอยู่ในชุมชนอย่างใดเฮาเพิ่นว่า
เถียงนาหน้าแต่เถียงนาหน้าแต่ก็
เราก็ต้องอยู่ใน
อ่ามีห้องน้ำมีอาหารการกินอยู่กับกับพ่อที่
ในที่เลี้ยงได้เลี้ยงนาเนาะ
เขาเรียกว่า
เลี้ยงได้ผู้หนึ่งสองคน
กักตัวได้อยู่เออกักตัวได้อยู่นะครับผม
พันผู้สาวน่ะรับเป็นร้อยเพิ่นว่า
ผู้สาวนะถ้าต้องเราอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่นมาสั่น
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนาแตด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไปดู
บ่ต้องไปกดไปไล่มันดอก
อ่าตอนนี้นะ
เมื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูแลนะครับความปลอดภัยให้ ยายสมควรกันนะครับผม
ให้ให้ยายโอ้ยฝนเอื้อนแล้ว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับผม
ยายจะพ่วนเป็นหยังคือไปดูแลความปลอดภัยปล่อยขึ้นไปแล้วบ่มีหยัง แม่เฒ่าบ่มีหยังดอก
หมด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 
เราก็นอนอยู่
หมดกันเล่า
หมดหมด
นะ
หมดกันเล่า
มดมดกัดบ่
หมดกันละ
เนี่ยเส้นไล่อันนี้สีอ้อมไปเลยแหละ
เดี๋ยวอันเอาครับ มากันเส้นใดอันโอ้น้ำมันพุ่งกระจายได้เท่านั้นน่ะ
เป่านัวหัวมวลชื่อเด้อนี่ครับ คลิปนี้ใครชอบเสียงน้าเสริมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ในเด้อครับ จวดจวด แกงหน่อไม้ครับ มือเที่ยง
แกงหน่อไม้
มือเที่ยง ไว้เลยเนาะว่าภาษาลาวว่าหยะไป
<laughs> นี่คือว่าผู้ไทยวะ
เก็บกกลิ้นไว้ ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอ้โกเป็ดเป็ดเล่นน้ำ
กันคือสต็อกไว้วะ นะครับปวดโป่งเนี่ยเอ็ดเดี๋ยวแต่สีเฮ็ด
อืมจะจบแล้วก็จบแล้วค่ะ
กันเบ้าให้แล้ว โอ้
อัพโหลด อัพโหลดนะอ้นอ้นมาอัพโหลด
เอ็ดบ่เป็น
มากันเบาะเฮอนี่
อัพโหลด
ตามกันสลดนี่
กันว่าสิไปแล้ว
ถ้าเราไปสิลือไปเทงให้ก็เท่านอน
เอาเฮ็ดหยังให้กันก็อยากนอนแหน่ให้กันนอนแหน่ไหม โอ้ย มาสิมาสิคลน
มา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 นั่งลงแล้วบอก
เจ้ามาสิได้คลนยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ดอภาษาคือแล้วกดไปความน่ะมีคลน
เอาเอาเอา เอาบ่เฮ้อะ
ตึ้ง
เอาไปยูทูบ
อืม
นี่
อ่า
ตึ้ง
กดบวก
อ่า
บวก
กดบวก
ไหนบวกบวก
เออไปนั่นแหละ
ลบอยู่ไหนคูณบอก
อัพโหลด อัพโหลด
อัปโดดตึ้ง
เออ ตัวไหนคลิปที่จะถ่ายเมื่อกี้นี้
ทีเดียว
นี่
ตัวนี้บอก
ไม่เออ
ตัวนี้
กดเข้าไป
อ่าอ่ะดูวิธีสอน
ตึ้ง
ถัดไป
ไปใจ
เออ ตั้งชื่อกด กดที่
ตั้งซื้อบ่
เออ
อันนี้คืออย่างนี้
ตกใจนะแต่วิ่งขึ้นไปหายาย ตกใจนะแต่วิ่งไปหายายสมควรทำไม
ตกใจบ่
เออ
เกือบตกเถียงบ่
ได้ได้ได้เบิ่งเอาเบิ่ง ไม่ยิ้มไหม
ตกใจ
เอ็ดผมเอ็ดเอ็ดตกเอ็ดตกเจอไม่ต้องยิ้ม
เอากระดูกถู
ตก
บ่
เอาแกงเลย
ใจ
โอ้
นะ
เราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ
เต นาเต วิ่งขึ้นวิ่งลง
เออ เถียงนาทำไม
วิ่งขึ้นวิ่งลง เถียงนาทำไมบ่
อืม
วิ่ง
โอ้หอม หอมปลาร้า หอมปลาร้าสุก
วิ่งขึ้น วิ่งลง
เสือผักเลยเนาะ
อืม จืดแล้ววะซีมแล้วบ่ประเดะในซีมแล้วบ่รู้ไหมมันจืดอยู่แล้ววะ
ค่อยจนจืดแล้วค่อยจนพ่อน้ำทิพย์แล้วค่อยจนเสื้อน้ำยาด่าง
ทิ้งโททุงหรือโททหารวะ
โอ้เสื้อน้ำยานาง
ฮะ
ฮะ
ทิ้งโททุงหรือโททหารวะ
เสียงบ่ทอถุง
โททุงบ่
สระเอทอถุง สระอี ยอยักษ์งู
เถียงนา
ใส่ผักเลย
ทำไม
เสียงนาหน่อย
เถียงหน้าน้อย
ตกใจนะแต่วิ่งขึ้นวิ่งลงเถียงนาทำไมตึงตึง
<laughs>
เดี๋ยวไปเริ่มเลยแล้วเลย
แล้วเราก็
เอาขึ้นไปไว้
ถัดไป วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเดเตอร์ครับผมกด เออ อัปโหลด
อัพโหลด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 
อัปโหลดสีน้ำเงินเห็นไหม
หอมหอมค่ะพี่น้องหอมหอมแกงหน่อไม้นะคะนะฝีมือน้าต่ายนะคะ
แจเทิงขวามือ เอออัปโหลด เรียบร้อย
ฝีมือน้าต่ายแกงหน่อไม้
เอาไปวางไว้มองฝุ่น
แล้วแหละ
ย่ามเทียงเด้อกินแกงหน่อไม้เทียง
ตัวมันค้างอยู่แบบนี้บ่
อืม
นี่แบบนี้บ่
เทียงน้ำเดียวเด้อ
กดออกเลยย้อนหมดเลย
เป็นย้อนบ่
อืม โอ้น้ำน้อยนั่นแหละ
เอาคือมีเอาแจ็คมาซีบต่อสายอากาศมัดเธอ ไม้ไผ่ไว้ทั้งเทิงอยู่
จังน้อยนี่ จังน้อยนี่กันละมีทุกอย่างเลย
โอ้ มีหยัง
มีทุกอย่าง
ฮะ
มีตั้งแต่รถไฟคุณบอก
มีสินภาระลูกเมีย
ว่าจังสั้นเถอะก็มากขึ้นรถเสียงอ่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ
มันสิมี ภาระหลายพวก อะไร
แกงหน่อไม้ บ้านเฮ้าเนาะดังฟืนดังไฟอยู่ตารางเถียงน้อย อยู่ตารางเถียงนาน้อย บรรยากาศ สาบานบ้านเฮา
บอกได้เลยมันก็มีเป็นภาษาไทยเลยเธอเนาะ
ไปแล้ว ว่าได้เลิกกะเนี่ย
อะไรก็มีเป็นภาษาไทยเธอเนาะ
ว่าเสื้อมาโอโลแห้งไม่เป็นเลย
โอ้สิคุยตัวนี้เนี่ย
ใส่ผมเนาะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ